สวัสดีค่ะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งที่ทุกคนควรรู้ มาฟังกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 อายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ จะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ข้อ 2 บุหรี่นะคะ บุหรี่นี่จะทำให้เกิดมะเร็งหลายชนิดมากเลยนะคะ อย่างเช่น มะเร็งหลอดลม มะเร็งปอด มะเร็งช่องปาก และลำคอ มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งปัสสาวะ มะเร็งไต มะเร็งตับอ่อน หรือมะเร็งปากมดลูกนะคะ ข้อ 3 แสงแดด แสงอัลตราไวโอเลตหรือ UV นี่นะคะ จะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ ข้อ 4 รังสีธรรมชาติ เช่น เอ็กซเรย์ หรือรังสีนิวเคลียร์ แก๊สเรดอน ถ้าได้รับในปริมาณที่สูงเกินไปนะคะ จะทำให้เป็นมะเร็งลิวคีเมีย มะเร็งไทรอยด์ มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด แล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหารนะคะ ข้อ 5 สารเคมี เช่น อะเบสโตส ก็คือแร่ใยหินชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ เบนซิน เบนซิดิน แคดเมียม นิกเกิล หรือไวนิลคลอไรด์นะคะ ข้อ 6 เชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียบางชนิดนะคะ เช่น HPV ไวรัส ไวรัสตับอักเสบ B หรือไวรัสตับอักเสบ C นะคะ รวมไปถึงไวรัส HIV ด้วยค่ะ ข้อ 7 ได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งมีส่วนสัมพันธ์ทำให้เกิดโรคมะเร็งเต้านมได้นะคะ ข้อ 8 ประวัติครอบครัวมีคนเป็นมะเร็งนะคะ ก็คือการสืบสายพันธุ์ทางพันธุกรรมนั่นเองที่เรียกว่ายีนนะคะ การถ่ายทอดมะเร็งจากพันธุกรรมนี้นะคะ จะพบได้เป็นส่วนน้อยค่ะ ข้อ 9 แอลกอฮอล์สัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งช่องปากและลำคอ มะเร็งทางเดินอาหาร มะเร็งกล่องเสียง มะเร็งตับ และมะเร็งเต้านมนะคะ ข้อ 10 วิถีการดำเนินชีวิตในการกินอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ จะทำให้เกิดมะเร็งลำไส้หรือมะเร็งโพรงมดลูก มะเร็งต่อมลูกหมาก ความอ้วนหรือการออกกำลังกายน้อยนะคะ สัมพันธ์กับมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งไตหรือมะเร็งโพรงมดลูกนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะนำมาจากโรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ